สุสานที่มีเสียงร้องไห้ดังออกมาเองทุกคืน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ห่างความเจริญมีสุสานเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ และสุสานแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในนามสุสานเสียงร้องไห้ เพราะทุกค่ำคืนเมื่อความมืดมิดเข้าปกคลุม จะมีเสียงร้องไห้แสนเศร้าดังออกมาจากภายในสุสาน เสียงร้องไห้ที่โหยหวนนั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้สุสานในยามค่ำคืน บ้างก็ว่ากันว่าเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังคงผูกพันอยู่กับโลก บ้างก็ว่าเป็นเสียงของปีศาจร้ายที่ต้องการหลอกหลอนผู้คน เรื่องเล่าเกี่ยวกับสุสานเสียงร้องไห้ถูกเล่าขานต่อกันรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของชาวบ้าน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเคน เขาเป็นนักข่าวที่เดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อทำข่าวเกี่ยวกับสุสานเสียงร้องไห้ เคนไม่เชื่อในเรื่องผีสาง เขามองว่าเสียงร้องไห้นั้นต้องมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ เคนตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริง เขาเตรียมอุปกรณ์บันทึกเสียงและกล้องถ่ายรูป และในคืนนั้นเอง เคนได้เดินทางไปยังสุสานเสียงร้องไห้เพียงลำพัง เขาเดินสำรวจไปทั่วสุสาน พยายามหาสาเหตุของเสียงร้องไห้ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเมื่อถึงเที่ยงคืน เสียงร้องไห้ก็เริ่มดังขึ้น เสียงร้องไห้ที่แสนเศร้าดังสะท้อนไปทั่วสุสาน ทำให้เคนรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เคนพยายามตั้งสติบันทึกเสียงร้องไห้นั้นไว้ เขาเดินตามเสียงร้องไห้ไปจนกระทั่งกับหลุมศพเก่าแก่หลุมหนึ่งเสียงร้องไห้ดังมาจากหลุมศพนั้น เคนค่อยๆขุดดินที่กลบหลุมศพออก เมื่อเปิดหลุมออกเคนก็ต้องตกตะลึง เพราะในหลุมศพนั้นมีโครงกระดูกของเด็กทางนอนอยู่ข้างๆโครงกระดูกนั้น มีตุ๊กผ้าที่ขาดวิ่นวางอยู่ เคนสันนิษฐานว่าเสียงร้องไห้ที่ได้ยินนั้น อาจจะเป็นเสียงของวิญญาณของเด็กทารก ถูกทิ้งไว้ในสุสานแห่งนี้ วิญญาณของเด็กทารกยังคงโหยหาความรัก และความอบอุ่นจากแม่ของตน และเคนตัดสินใจที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของเด็กทารก เขาทำพิธีทางศาสนา และขอให้วิญญาณของเด็กทารกไปสู่สุคติ หลังจากนั้นเป็นต้นมา เสียงร้องไห้ในสุสานก็ค่อยๆเงียบหายไป ชาวบ้านต่างเชื่อว่าวิญญาณของเด็กทารกได้รับความสงบแล้ว เรื่องราวของสุสานเสียงร้องไห้กลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ผู้คนรู้จักรัก และดูแลบุตรหลานของตนเอง ไม่ทอดทิ้งพวกเขาให้ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานเพียงลำพัง สุสานเสียงร้องไห้ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้อีกต่อไป มีเพียงความเงียบสงบที่ปกคลุมสุสานแห่งนี้